คลิปยังมีความสุขจ้า ของทุ่งนาแบบนี้ วันนี้พามาชิลจ้า ห่างหายการทำคลิปไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ หวังว่าทุกคนคงคิดถึงนะคะ เดี๋ยวพามาดูกันค่ะ ที่แรกที่เราจะพาไปชมนะ นี่เลยค่ะสระน้ำแถแดม กว้างใหญ่ไพศาลมีเลี้ยงปลาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อจ้า เรียวๆค่ะคลิปนี้เรียวไปเลย Let's go บอกเลยร้อนมาก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะครีมกันแดดช่วยได้ แบบนี้เลย เอ่อ มีต้นเดียวนะคะท่ามกลางทุ่งนา โอ้โห เดี๋ยวไปดูความดกของเขากันค่ะ ตามไปเลย ลุยทุ่งนา ลุยทุ่งนา ดกมากทุกคน ดกมาก เดี๋ยวนะ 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 อ้าม <laughs> มีพริกเกลือแบบนี้ก็คงจะอร่อยนะทุกคน เออ เก็บมาฝากนะ เก็บมาฝาก เก็บภาพมาฝากจ้า นี่เลย ว้าว ดกขั้นสุดจ้า หาของกินแถวทุ่งนา กับลมชิวๆบรรยากาศดีๆนะคะทุกคน เดี๋ยวไปต่อจ้า
เริ่มเลยจ้ะ
กำลังเหลืองๆอ่ะ
จ้ะเออเนี่ยกำลังเหลืองๆกินดี ซับ ซับยำซับอะไรกินดีเลย
เหมือนใคร
วันนั้นต้มไก่เล็กสู่อาได้กินต้มไก่แล้ววันนั้น
ลมดีมาก ลมเย็นมาก แต่แดดก็ร้อนมากเช่นกัน ไม่เป็นไรค่ะ เรามีแว่น ไปกันเลย โอ้ รู้สึกชิลค่ะ รู้สึกชิลสุดๆ ไปดูกันนะคะว่าที่ปลายทางของเราที่เรากำลังไปเนี่ย มีอะไรอีกนะคะ จากมะม่วงต้นเมื่อกี้ที่ลูกใหญ่ๆ แล้วก็ดกๆนะทุกคน ตามไปจ้ะตามไป รู้สึกว่า อ่า น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ที่แบบรู้สึกดี หลังจากที่ลุยทุ่งนามาค่ะทุกคนก็มาเจอนี่เลยป่ากล้วยที่น้ำ นี่เลยค่ะ เยอะมากกล้วยกำลังออกเครือจ้า
ทางเป็นแบบนี้ก็